สวัสดี มาทำความรู้จักเรากัน
เธอมีชื่อว่าอะไรเนี่ย
ฉันน่ะเหรอ ฉันมีชื่อว่าพลอยชมพู่
แล้วเธอเกิดเดือนไหนอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฉันเกิดเดือนเมษา เนี่ย เมษาเนี้ย ฉันก็จะครบสองขวบแล้วยะ และนี่คือรูปฉันตอนเด็กๆเองนะ ตอนอยู่กับแม่
แล้วเธอเป็นควายเหล่ากอไหนเนี่ย ฉันอยากรู้มากเลย
นี่ไง เหล่ากอฉันก็มาจากพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยไง พ่อดาวซีพี หล่อไหมล่ะ
เออเออเท่ดี แล้วทำไมเธอถึงชื่อพลอยชมพูล่ะ
ก็แกนี่มันขี้สงสัยจริงๆ สงสัยอะไรจังเลย เออ หล่อได้ฟัง
แหม แค่ถามนิดหน่อยเอง อารมณ์เสียซะแล้ว ไหนเธอลองเล่ามาสิ
นี่ไง เจ้าของใหม่ฉันเป็นคนตั้งชื่อนี้ เป็นไง ชื่อเพราะไหม
เออเออชื่อเพราะดีนะ แล้วเจ้าของเธอคนไหนอะหน้าตาเป็นไงอะ
นี่เจ้าของใหม่ฉันหน้าตาเป็นแบบนี้ไง เรียนจบที่สุพรรณแล้ว แต่ไม่มีเวลากลับมาบ้านเลย ไม่รู้ว่ามีฉันเนี่ย เขาจะกลับมาดูฉันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันก็ต้องกลับมาดูแลแกไหมไอ้พลอย
Wow.
อ่ะ สุดท้ายแล้ว แล้วจะติดตามเธอทางไหนได้บ้างล่ะ
เห็นเจ้าของฉันบอกว่าเขาจะทำต้อง ติ๊กต็อก ควายพูดได้นะ แต่รอติดตามกันนะคะ